สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาทุกคน มาดูต้น ประดู่แดงนะครับ อันนี้คือต้นประดู่แดง ต้นนี้ปลูกมาประมาณ ประมาณน่าจะสิบปีได้แล้วนะครับ ปลูกเอาไว้ที่บ้านนี้ลักษณะของลำต้นมัน นะครับ ไม่ค่อยได้รดน้ำเลย ปลูกไว้เพราะว่าไม้ยืนต้นพวกนี้แทบจะไม่ค่อยได้รดน้ำนะครับ แต่ว่าต้นใหญ่มาก แล้วตอนนี้มันเป็นหน้าที่ เขาออกดอก ผมรอวันนี้มานานที่จะได้เอาต้นประดู่แดงมาอวดเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายมุมไกลให้ดูก่อนนะครับว่า ดอกมันสวยขนาดไหนเวลาออก นะครับ นี่ผมมาถ่ายเดือนกุมภานะครับ นี่ เห็นไหมครับ ดอกจะออกเต็มต้นเลย ใบแทบไม่มีเลยนะครับ ตอนนี้ นะครับ แล้วก็ออกดอกนานมากนี่ออกมาเป็นเดือนแล้วนะครับ จะเป็นพวง ตลอดแล้วก็ ลักษณะของดอกใกล้ๆ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับ เนี่ยครับ นี่คือดอก นะครับ เดี๋ยวผมจะ ดอกจะออกมาตามกิ่งเลย ผมใช้ดูนี่คือลักษณะ กิ่งนะครับ ถ้าอยู่บนต้นจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ดอกจะเป็นแบบนี้ครับ ให้ดูใกล้ๆ ผมว่ามันจะมีลักษณะคล้ายๆ ดอกเข็มนิดๆนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยจะอยู่บนต้น นะครับ บนต้นออกมาใบจะไม่มี มีแต่กิ่ง ต้นมันสูงผมก็เลยต้อง เด็ด กิ่งออกมาให้ดูใกล้ๆนะครับ แล้วก็นี่คือ ใบที่ร่วงแล้ว พื้นก็จะเป็นสีแดงเต็มไปด้วย ดอก นะครับของ ของประดู่แดง นะครับ ต้นนี้น่าปลูกมาก แล้วก็ เป็นต้นที่แม่ผมห่วงมาก เขาชอบแล้วเขาเป็นคนที่ รีเควสมาเลยว่าให้เอาต้นนี้มาปลูก ก็ถ้าเพื่อนๆมีต้นประดู่แดงปลูกเอาไว้ที่บ้านเนี่ย ก็ ถ่ายรูปมาอวดกันมั่งก็ได้นะครับ หรือว่าอันเป็นคลิปวิดีโอมาอวดกันว่า ต้นใหญ่ขนาดไหน พุ่มต้นเป็นยังไง เพราะอันนี้ที่ผมสังเกตดูนะครับ คือนอกจากกิ่งที่มันแตกออกมาใหม่เนี่ยมันจะมีใบ ใบเขียวแต่ว่า กิ่งส่วนใหญ่ที่ออกดอกเนี่ย ใบจะร่วงหมดเลย แล้วรัศมีต้นเนี่ยใหญ่มากนะครับยังไงก็ ถ้าเพื่อนๆชอบถูกใจ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะได้ทำคลิปเกี่ยวกับ ต้นไม้สายพันธุ์อื่นๆต้นอื่นๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับขอบคุณครับ